สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ รถ Benz e200cgi รุ่น Elegance W212 ปี 2011 ค่ะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 14,000 บาทเท่านั้นนะคะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้ามี Memory 3 จุดนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะคะ กุญแจครบ 2 ดอกนะคะ Airbag ABS นะคะ พวงมาลัย multifunction ลายไม้รอบคันค่ะ รุ่น Elegance นะคะ กว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ขอฐานเงินเดือนนะคะได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 28,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ อันนี้มีแอร์ตอนหลังอีกต่างหากนะคะ แล้วก็มีม่านไฟฟ้าหลังนะคะ คันนี้ใช้เงินออกรถ 50,000 บาทนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ มีม่านด้านข้างด้วยนะคะ รถสวยน่าใช้มากๆเลยค่ะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะเจ้าของดูแลรักษารถมาดีมากๆเลยค่ะ กว้างขวางนั่งสบายแอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ หรูหรามากๆเลยนะคะ รถ Benz e200cgi นะคะ W212 ปี 2011 สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ